สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสี่ อาร์ นะครับผม อ่ะนะครับผมน้องๆเคยเจอ สี่ต่อห้า หรือเปล่านะครับผมอ่ะวันนี้นะครับผมมีคลิปอ่า สี่ต่อห้า นะครับผมในการลงออนไลน์นะครับผมว่าจะตายหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าผมจะตายหรือเปล่านะครับผมไปกันเลย อะไรวะเนี่ยเจอสี่ห้าอีกแล้ว อะไรวะสามตาติดแล้วอะไรเนี่ยสี่ห้า จี เอ็ม มึงจัดอะไรกูเนี่ย โอ้โห จี เอ็ม ยอมใจเลย อือหือมีแต่ตัวโหดๆด้วย อ้าวเจอแล้วหนึ่งลำ โอ้โหเปิดฉากยิงผมมาก่อนเลยเหรอเนี่ยเดี๋ยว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  จัดไปสองชุดเบาๆปล่อยปาปิโดไปอีก อ้าวยิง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 ไปอ้าวไอ้เหี้ยผู้กูดาวเรียบร้อย <laughs> จุกจุก โอ้โหเหลือครึ่งหลอดจะรอดหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สองลำอื่นมีเยอะแยะทำไมมึงไม่ยิงวะทำไมมึงยิงแต่กูเนี่ย โกรธแค้นอะไรกูกูยังไม่ทำอะไรมึงเลย สงสัยสู้ด้วยกำลังสู้ไม่ได้แล้วสงสัยต้องเล่นจุกหลบหินละอันไหนไหนหินก็เยอะแล้วเดี๋ยวใช้เป็นประโยชน์ซะหน่อย อืมฝั่งนู้นก็คงต้องปล่อยนะสงสัยจะทำอะไรไม่ได้เราเดี๋ยวเราจะล่อฝั่งนี้ก่อนดีกว่า ยิงเข้าไปยิงเข้าไปจังหวะนี้ โอ้โหไม่เข้าเป้าเลย อืมไกลตายแล้วเดี๋ยวจัดไปอีกสักชุดดิจัดไปอีกสักชุดไม่น่ารอดนะครับผมชุดนี้ยิงไปละ ไม่ใช่เขานะเรานี่แหละไม่น่ารอด โอ้ยเดี๋ยวลบหินก่อนไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวจังหวะนี้เดี๋ยวผมจะทำการกำจัดเรือดำน้ำก่อนละกันนะเพราะว่าเออมัน รำคาญยุงอะบินตอมอยู่นั่นแหละ หลบหลังหินก่อนดีกว่า <laughs> สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว ค่อยๆยิงไปทีละลำดีกว่า ถ้าขืนไปปะทะโดยตรงนี่คือสู้ไม่ได้เลยนะ อ่าจังหวะนี้เรือดำน้ำโผล่แล้วอ้อมมายิงเรือดำน้ำ โอ้โหเรือของเกาหลีด้วย จะยิงโดนไหมวะเนี่ยเรือโคตรไว จัดระเบิดเข้าไปก่อนดีกว่า ท่านแน่โผล่มาแซมอีกแล้วโอ้โหมาแซมก็จัดไปดีเอาไปสักชุดหนึ่งดิ ไม่หลบตายนะบอกไว้ก่อน ท่านแน่ขู่ก็ไปเว้ยอีหยังวะ จังหวะนี้ก็ยิงเรือดำน้ำไปก่อนแล้วกันรอเพื่อนตอนนี้สามสี่เฮ้ยพอสู้ได้นะจังหวะนี้ อุ้ยชนหินอีกเล็งเพลินไม่ได้กูตาย เลือดก็ยิ่งจะหมดอยู่แล้วด้วยโอ้โหยังมาชนหินอีก นั่นก็จัดไปดิเอ้ายังโผล่มาอย่างนี้ก็เรียบร้อยไปดิบอกแล้วโผล่มาก็ตายห่าจะโผล่มาทำไมเนี่ย อ้าวไปไหนแล้ววะเอาอีกแล้วเกมบั๊กอีกแล้ว สี่ห้าไม่พอให้เกมบั๊กให้กูอีก เออเจริญ จะยิงลำไหนดีวะเนี่ยอ้าวโหเหลือเรือดำน้ำเป็นเพื่อนอีกด้วยชิบหายจะชนะป่าวะเนี่ย งั้นสเต็ปหลังหินเหมือนเดิมแล้วกันอืมหลบโขดหินทันนะมึงนะเกือบไปแล้วนะมึงนะอีกนิดเดียวนะ จังหวะนี้ก็แซมๆไปก่อนครับผมจัดไปหนึ่งชุด โดนปะวะ โอ้โหโดนเว้ยสองหมื่น เท่าไหร่โอ้โห ยิงระเบิดยิงไม่โดนเลยอะไรวะ อือหือกดไม่ได้ชนหินอีกแล้วอะไรวะเนี่ยแม่งทำไม เจอแต่หินบ่อยจังวะ อ่าโผล่มาจังหวะนี้ก็จัดไปอีกชุดหนึ่งดีครับยิงอัดเข้าไป โอ้ยิงไม่เคยโดนเลยอะไรวะเนี่ยเป็นไรวะวันนี้ยิงไม่โดนเลย คิดจะหลบหลังหินเหรอฮะเอ้ยไม่หลบเว้ยมันสู้เว้ยเอาเว้ยก็มาดิครับก็มาดิครับ ของผมมันแรงนะครับผมจัดไปโดนอีกสองหมื่นไปดิ หลบหลังหินโชว์ดิจังหวะนี้ ไม่โดนค่อยหรอก อ่าค่า damage ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่แปดแสนนะครับจะถึงล้านหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวเราวนยิงวนยิงอย่างนี้ไปเรื่อยๆดีกว่านะครับผมถ้าเกิดไปปะทะนะครับผมเราจะเสียยาเสียผู้ฟรีนะครับผมเน้นทยอยทยอยยิงดีกว่านะครับผมอะไรที่เสียสละได้เราก็ต้องเสียสละนะครับผมเราจะไปปะทะโดยตรงไม่ได้นะครับผมอืมหามุมยิงโอ้โห ยิงมาอีกแล้วอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้โหแมลงนี่ก็เยอะเหลือเกิน เออ เอเอก็ยิ่งน้อยอยู่ด้วย โอ้โหอะไรวะมองไม่เห็นเลยมันสองลำเนี่ยมันหายไปไหนวะอื้อหือ ไอ้โดนนี่ก็ ขยันยิงจังเลยมันเป็นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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  อืมคาดว่าจะอยู่ตรงนี้นะครับผมมาอีกแล้วต้องกดพูก็แหละต้องเสียสละพูก็แหละ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวอ้าวเจอแล้วอย่างนี้ต้องสเต็ปหลังหินให้นิดนึง โอ้โหกดผูทันเดี๋ยวเราจะโยกหลังหินก่อนนะครับผมเราไปปะทะโดยตรงไม่ได้เราต้องเล่นยิงหลังหินก่อนสู้เปล่ากล้าสู้เปล่า โอ้โหไม่สู้เว้ยถอยเว้ยอะไรวะเล่นป๊อตจังเลยวะ นะครับผมต้องสู้หลังหินนะครับผมเพราะว่าอ่ายาเราก็หมดแล้วพุเราก็หมดแล้วนะ ขอโดนอีกสักช็อตดีว่าอย่าเพิ่งมุดอย่าเพิ่งมุดหายละอ่ะสุ่มยิงไป เย็ดแค่โดนด้วยสองหมื่น โอ้โห damage จะถึงล้านแล้วอย่างน้อยก็ได้สามแสนแล้วว่าแพ้ชนะช่างมัน อ้าวโผล่มาเหรอจังหวะนี้ยิงมาหน่อยโอ้โหเข้าหินเต็มๆ เออดีเจริญ อื้อหือเรือบรรทุกก็ยิงมาอีก พลุก็ยิงไม่มี อะไรวะเนี่ย ถ้าพลุมีสักสองสามอันนะยามีสักอันนะ บอกเลยจบเกมแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวหักเรือก่อนแป๊บนึงใจเย็นๆ หลบโชว์ดิ จะยิงมาทำไมฮะ ฮะ ฮะ นี่ไงเข้าหินไปดิ โอ้โห หนีเสือปลาจระเข้อีก เรือดำน้ำอยู่ไหนเนี่ย ช่วยผมยิงหน่อยดิ ผมจะไม่ไหวแล้ว ผมจะแตกอะเนี่ย หลบโชว์ไปดิ หลบโชว์ไปดิ ฮะ หลบโชว์ไปดิ โอ้โห เครื่องบินก็ขยันยิงจังเลยเว้ย น่ารำคาญแล้วนะ อ้าว หาย อ้าว เบื่อจริงหายโผล่หายโผล่หลบโชว์ดิ หลบโชว์ดิ อื้อหือ ไม่โดนนะครับผม แต่โดนเครื่องบินยิงชิบหายเลยตอนนี้ โอ้โห ไม่น่ารอดว่ะ ถ้าสู้เรือบนบกไม่ได้ก็สู้เรือบรรทุกนี่แหละ อ่ะ อัดเข้าไปเสี่ยงดวงเอา ถ้าผมตายยังไงมันก็ต้องตายด้วยอ่ะ อ่ะ จริงๆผมบอกเลยจังหวะนี้ โหกระสุนก็หมดอีก อ่ะ กดเพิ่มมาแล้วกัน ยิงมาทำไมหลบโชว์ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ สามหมื่นหนึ่ง นะครับผม จะรอดหรือเปล่า จะฆ่าเรือลำนี้ได้หรือเปล่านะ โอ้โห เรียบร้อย แต่ชุดสุดท้ายโดนไหม เรียบร้อย อืม ตามนี้ ใครจะไปสู้ไหววะ จัดมายังไง สี่ห้า โอ้โห แค่ห้าห้าก็เล่นกากอยู่แล้ว นี่จัดมาสี่ห้าอีก เออ เหนื่อยใจ